เทน่ามาทำไมอ่ะ อาเทน่า เชี่ยเอ้ย ถอย
โอ้ อีกแป๊บหนึ่งนะชวลิต แม่ มุมนี้เนี่ยเหมือนผมจะเห็นอาเทนาด้วย
มึงจะทำอะไร
โชคดีนะครับ สามศพพอดีเลยล่ะ
ไอ้เจ้าชายไอ้เหี้ยไป
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ว่าจะขนของแถวไหนอะ
เดี๋ยวเราวนมาดูแถวนี้ดู
โอเค
ตรงนี้มีหนึ่งคาโก้ ทุกคนดับไฟดับไฟ ดับไฟดับไฟรถเลยดับไฟรถ ลงจัดการ ยิงไปยิงไป ข้างในทางตันข้างในทางตัน cover ด้วย cover ด้วย
จัดการมันให้หมด
หลบหลบเจ้าชายหลบ
มึงคือเจ้าชายหรือมึงคือภาระวะอะเจ้าชาย
เร็ว
อุ้มเจ้าชายอุ้ม ชายหนี อุ้มอุ้ม
หนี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 เร็ว
ยิงล้อรถได้หมดยิงล้อรถได้หมด
อย่าให้มันเข้ามาในลิฟต์อย่าให้มันเข้ามาในลิฟต์ไป
พี่ ใครได้เราบุกเลยบุกเลย ใครเลือดพร้อมบุกเลย
ขวา ขวา ข้างในข้างขวามีคนนึง
ออกไปออกไป
อุ้มกูทีอุ้มกูที ไอ้เหี้ยมันโดนลมนี่พัก
ระวังระวังอย่าโดนควัน
ระวังระวังควันระวังควัน
ป้องกันมันไว้อย่าให้มันเข้ามาถึงตัวผม จัดการมัน
ถอยถอยถอยใครเจ็บถอยระวังโดนควันแล้วล้มระวัง พี่เป็นพระเอกเหรอครับผมไม่เป็นพระเอกผมเป็นตัวโกงครับ
อย่าให้มันเข้ามา
เอ้า พระเอกที่อะไรไล่ฆ่าคนเขา รอเคลียร์ข้างใน
ออกไปออกไปกันมัน
บอสขวา
โอ้ล้มล้มล้ม
อย่าให้มันเข้ามาได้ออกไปต้านไว้วิ่งออกไป ออกไปต้านมัน
พี่เอ ใครเจ็บนอนไว้ก่อน
บ๊ายบายไปก่อนนะชวลิต
เฮ้ย
อ่ะ
ตาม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 
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณอย่านึกนะว่าจะเปิดเข้ามาได้เนี่ยกระสุนน่ะ
ถอยมา
มันเจาะเข้ามาไม่ได้หรอกครับ
แม่งเอ้ย ทุกคนยิงอัดประตูไป
<laughs>
พวกมันก็แอบได้นิดนึงนะ
โอ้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  กระสุนมีเยอะขนาดไหนครับเนี่ยเจาะเข้ามาไม่ได้หรอก
แม่งเอ้ย
<laughs> โอ
ได้
้
ได้เจ้าชาย
จับไม่ได้ละสิชวลิตเสียใจด้วยนะครับ
ใครก็ได้บอกคุณโก๊ตหน่อยเอาระเบิดมา
ฮะ
งั้น
ตามโกน
ในเมื่อมึงเข้ากูเข้าไม่ได้
ระเบิดสปิล่ามันจะใช้ระเบิด
มึงก็อยู่ในนี้ไปก่อนแล้วกันนะบาย
เดี๋ยวนะ
คิดว่าแค่ระเบิดง่อยๆจะทำอะไรได้
ฮะ
พวกเราไปกลับ
ถึงผมจะออกไปไม่ได้
ไป
อย่าคิดว่าผมไม่มีเขี้ยวเล็บนะครับชวลิต <laughs>
เจอกูแน่ เฮ้ยไปส่งชวลิตที่อู่อู่ชวลิตหน่อย พ่อ
ฮัลโหลอาเชา
เกิดอะไรขึ้น
นี่เป็นคำพูดสุดท้ายของอัวอัวอาจจะตายก็ได้ ตอนนี้อัวอยู่ตึกแดงอาฟานจะฆ่าอัว
ชิบหายแล้วพ่อผมเรารีบไป ทุกคน
อาฟานอย่าทำอัว
พ่อพ่อพ่อใจเย็น
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เจ้าชายไปส่งชวลิตที่อู่ไอ้สี ไปอู่ไอ้สีจำจำทางถูกใช่ไหมครับ
ปืนไหมถือปืนไหมถือปืนไหม
ไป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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออก
ไปอู่ไอ้สีอู่ไอ้สี ก่อนนะฟานจะฆ่าเฮียนบเหรอ ไปอู่สีนะครับไม่ไม่ใช่อู่มิดไนท์นะ โอเคแถวนี้แหละ อ่า มูหลานมีใครอยู่บนรถบ้างมูหลาน
มู่หลานเอง
หนูฮิวอยู่
บอกทุกคนเลยว่าตอนนี้ ฟานจับตัวเฮียนบเป็นตัวประกันอยู่
โอเคได้ได้
พ่อที่ไหน
อัวอยู่ตึกแดง
โอเคโอเค
มันจะไม่ให้อัวรับโทรศัพท์แล้ว
โอเคโอเค ทุกคนเตรียมตัวไปตึกแดง แยกกันเดี๋ยวเชอรี่ไปก่อน
โอเค ไปด้วย
มู่หลานเรียกให้เรียบร้อยแล้ว
โอเค ฟานทำอะไรพ่อวะเนี่ย ขอบคุณคบเพลิงครับยังไงส่งให้ผมอีกยังมีเวลาเหลืออยู่ยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับส่งคบเพลิงให้ผมหน่อยเด้อเอางี้ใครส่งคบเพลิงเยอะสุดวันนี้นะครับหรือว่าแชร์เยอะสุดคบเพลิงได้หนึ่งรางวัลแชร์ได้หนึ่งรางวัลเด้อ
เป็นอะไรเนี่ยพี่ฟานยังคุยกันอยู่ดีๆเลย
เอาเสื้อไปคนละตัวเลยเสื้อ The King นะครับ จากโคตรโต
มู่หลานว่าต้องมีคนบังคับอะไรพี่ฟานแน่เลยอะ
จะเป็นใครไปได้แล้ว แม่งเอ้ยแล้วแม่งเสือกบังคับฟานให้จับพ่อไง เดี๋ยวเราลองดูก่อน
มูหลานและสงสารนรกจริงๆเลยแกขนาดนี้ยังโดนล่าอีกอะ
แล้วโดนใครทำไม่ทำนะโดนพ่อทำโดนลูกตัวเองทำเนี่ย เดี๋ยวให้ทุกคนไปมุงมุงเอาไว้นะมูหลานมูหลานวิ่งเข้าไปเจรจาก่อนนะ
ได้ได้ ตรวจมาพร้อมเลย
มูหลานไป นั่นไงกูว่าแล้ว ฟาน เชี่ยเอ้ย ผมรอดูดีกว่าว่าคนสั่งมันต้องการอะไร
<laughs>
มึงเอาอย่างนี้เหรอ
รู้ รู้หรือยังครับคุณชวลิตว่าการปล่อยผมไปเดี๋ยวมันมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง
ชั่วเอ้ย
<laughs>
มึงปล่อย
เฮ้ย
มึงหยุดควบคุมพี่สาวกูเดี๋ยวนี้
คือว่าผมมองอยู่มุมเดียวกับคุณนะ อ่า ผมกำลังจะสั่งให้อาฟานเนี่ยปาระเบิดใส่เฮียนบดีไหมครับชวลิต
หยุดหยุดกูขอแลกกับอะไรมึงต้องการอะไรมึงบอกมาเลย
<laughs> ผมไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นแหละผมแค่อยากจะดูอะไรสนุกสนุกนะ
มึงจะเอาอะไรมึงจะเอาเครื่องรางหรือจะเอาอะไรมึงเอาไปหมดเลยกูให้
<laughs>
เฮ้ย รอดูก่อนมันจะเอาอะไร มันจะเอาอะไร มันจะเอาอะไร ผมจะยิงได้ไงนั่นพี่สาวผมนะ หืม อาเทนา เทนามาทำไมอ่ะ อาเทนา เชี่ยเอ้ย ถอย
โอ้ อีกแป๊บหนึ่งนะชวลิต แม่ มุมนี้เนี่ยเหมือนผมจะเห็นอาเทนาด้วย
มึงจะทำอะไร
โชคดีนะครับ สามศพพอดีเลยล่ะ <laughs>
ไอ้เจ้าชายไอ้เยี่ยมไป เชี่ยเอ้ย อาเทนา อาเทนาอย่าเข้าไป เชี่ยเอ้ย เทน่า เชี่ยเอาไงดีวะแป๊บนึง วิกเตอร์วิกเตอร์ ผมต้องหาวิกเตอร์ วิกเตอร์ วิกเตอร์ ให้อาเทน่าเจรจาก่อน ให้เทน่าเจรจาก่อน วิกเตอร์กูจะมีเบอร์วิกเตอร์ไหมเล่า เชี่ยเอ้ย มาเลย สัตว์ป่าขอโทษ แม่งเอ้ย เชี่ยแล้วไงแป๊บนึง มันรู้ไหมเนี่ย หนี หนี ยี่ฟานไปเลยปะวะ มันต้องยิงอ่ะมันเลือกไม่ได้อ่ะ ฟาน ผมขอดูฟานก่อน เฮ้ยดูฟานด้วยดูฟานด้วย หนีก่อน ชิบหายแล้ว ผมต้องไปดูฟานที่โรงพยาบาล ที่ตำรวจตามผมเหรอ เชียร์สติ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  ผมต้องส่งฟานถึงโรงพยาบาลก่อน เอ้า แม่งเอ้ย ต้องหนีตำรวจก่อนนะเหี้ยตำรวจแม่งรู้อ่ะผมยิงอ่ะ เอ้า นางเอ๋ยไปไหนดีวะ เมื่อกี้มันฆ่าไม่ได้ครับมันอยู่ในลิฟต์อ่ะ เอ้า แป๊บนึงนะผมหาทางก่อน ผมต้องหลุดสลัดตำรวจให้หลุดอ่ะ เยี่ยสามคัน โรงแรมเหรอ อู่ช่างเอ็กอู่ช่างเอ็กก่อน ไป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  กันให้พี่หน่อยกันให้พี่หน่อย กันให้หน่อยกันให้หน่อย โอเคโอเคเดี๋ยวหาทางไปโรงแรมแป๊บหนึ่งนะ เอ้า กำลังไปกำลังไป แป๊บหนึ่งดิ ไปโรงแรมคือทุกคนฟังผมนะถ้าผมไปโรงแรมถ้าผมไปโรงแรมแล้วมันทำอะไรไม่ได้ผมโดน แป๊บนึงผมขอคิดก่อน เหี้ยเอ้ย ผมหาทางไปโรงแรมก่อน ไปโรงแรมเข้าห้อง ห้องลับไงตอนนี้ตอนนี้อย่างที่หนึ่งสลัดตำรวจให้หลุดก่อนแล้วรีบเข้าห้องลับครับผม ต้องสลัดตำรวจให้หลุดก่อน เหลืออยู่หนึ่งคัน มันเริ่มหลุดแล้วมันเริ่มหลุดแล้ว เยอะสี่คัน เชี่ย พาไปเล่นนอกเมืองเหรอแป๊บนึงนะผมโดนล้อมอยู่ เฮ้ยเฮ้ยบาริเออร์ เออผมขับไม่เก่งมันถนนมันลื่นมากเลย ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันรู้ได้ไงอ๋อผมรู้แล้ว ตำรวจ พอผมยิงอะตำรวจมันขึ้นหลอกคุณ มันขึ้นหลอกหลอกว่าใครเป็นคนยิงไง แล้วมันเพราะเธอมันเปิดหวออะเวลาใครทำอะไรตรงนั้นหรือว่าใครก่อคดีอะมันจะขึ้นหลอก เชี่ยเอ้ยพลาดแล้วกู พ่อว่าไง
หรือไปอยู่ไหนมาหรือไม่เคยมาดูแลอัวเลยไม่เคยมาดูแลครอบครัวเลยฮะหรือรู้ไหมว่าฟาร์มันตายแล้ว
พ่อ เชี่ย
หรือรู้บ้างไหม
รู้แล้ว ฟานตายแล้ว เชี่ย ฟานตายแล้ว แป๊บนึงนะโรงแรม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 ผมต้องไปโรงแรมแล้วทางสุดท้ายแล้ว ทางสุดท้ายผมต้องไปโรงแรม โรงแรมโรงแรมไม่รู้รอดหรือเปล่าแต่ไปแล้วโรงแรมเนี่ย เออ เออ ผม
ไม่ได้ยินเสียงอะ
มูหลาน ฟานเป็นไงบ้าง
โอเค ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วอะ
ที่นี่มัน safe zone
งดความรุนแรง
มู่หลาน
อุบปากไว้บ้างก็ได้นะ
กินไวน์เฉลิมฉลองโรงแรมเปิดใหม่ของบังดีกว่า
มาคุยกับมู่หลานหน่อยสิ
รสชาติดีนะครับบางกินคู่กับสเต็ก
จากฝรั่งเศสแน่นอนครับผม
เฮ้ยตำรวจไม่เข้าเว้ย
ดูท่าแล้วน่าจะเข้ากันดีนะ
ตำรวจไม่ตามเหรอ
เฮ้ย
เชา
ผมเนี่ย แอล เอ ก็เคยไปแล้ว
ว่าไงมูหลาน ว่าไงมูหลาน
มูหลานรู้นะ ชาวจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรา
มีอยู่แล้วครับผมที่นี่พร้อมบริการทุกท่าน
อืม
ถ้าจะทานสเต็กเนื้อนานะแนะนำให้เป็นทานคู่กับไวน์แดงนะคะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเช้าเช้า
ชาวลิต
คุณ
เฮ้ย
เขต safe zone
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเช้า
มึงฆ่าพี่สาวกู
เขต safe zone
ใจเย็นๆชาวลิต
เช้า เขต safe zone
ใจเย็นๆดีกว่านะคะ
เก็บ
เก็บ
ปืนเก็บปืน
มัน
แล้วนั่งคุยกับ
ผิดกฎ นะ
พวกมึงฆ่าพี่สาวกูอ่ะ
บอส
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆนะ
ที่นี่มัน Continental นะชาวลิต
บอส
ทุกคนทุกคนเดี๋ยวผมจัดการเอง
เฮ้ยเฮ้ยสนุกดีนี่หว่า
จัดการไม่ได้ผม
ขอชมหน่อยนะ
เองนะ
วาย
มูหลานขอละ
กู
มูหลานขอละนะ
อ่า
ไอ้เช้า
ไวน์ของบังเนี่ยรสชาติดีนะ มานั่งคุยกันก่อนดีไหม
อย่า
และคุณอย่าลืมนะว่า ที่นี่มันมีกฎอยู่
กรุณาเก็บปืน
โรงแรมหน่อยดีมั้งเช้า
เอาเป็นว่าผมเลี้ยงเองแล้วกัน ถือว่าเป็นมารยาททางสังคมนะ
คุณเจ้าชายคะ ขอ
ครับ
ค่ะ
โอเค โอเคได้
เก็บปืนด้วยครับ
เก็บไปก่อน
ยิงเลยเว้ยไอ้เช้า
ทำถูกต้อง
เอ้ยและแล้วก็จากไป
มันทำอะไรไม่ได้
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเจ้าชาย
safe zone
ก็พอดีเขาคิดว่าผมไป
มูหลานเข้าใจนะว่าชาวรู้สึกยังไงอะ
ยิงก็โดนประหาร เราจะมีหนทาง
เจ้า แล้วก็เรื่องเสือไฟอ่ะมูหลานไม่แนะนำให้ชาวเก็บไว้กับตัวนะ
โอเค
แล้วก็พรุ่งนี้มูหลานจะติดต่อคนหนึ่งให้ วันนี้ก็ไปพักผ่อนเถอะ
โอเค
เจอกันพรุ่งนี้
ฝันดีมุหลาน
ฝันดี